เกมนี้นะครับก็เป็นเกมเลี้ยงหมูอีกเกมหนึ่งครับ ที่ยังคงความคลาสสิกของ ฉบับ Facebook เอาไว้อยู่นะครับ แล้วก็ ยังเป็นเวอร์ชั่นเปิดทดสอบนะครับ หรือว่า closed beta อยู่เนาะโอเคครับ พอเราเข้าเกมมาแล้วเนี่ยนะฮะเราต้องล็อกอินผ่าน Facebook อย่างเดียวนะครับโอเคกระเป๋านะครับ แน่นอนว่าเราน่าจะยังไม่มีอะไรนะครับ ในส่วนของร้านค้านะครับ ก็มีหมูเนาะนะครับ นี่คล้ายๆกันเลยกับอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เปิดทดสอบไปก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่า ความต่างมันก็เห็นได้ชัดอยู่นะครับว่า มันยังคงความคลาสสิกเนาะแต่ว่า มันมีข้อเสียนะที่เห็นเลยก็คือตัวหนังสือเนี่ยอาจจะเล็กไปสำหรับบางคนนะครับ ยังไงก็ทางหากตอนเปิดจริงเนี่ยก็อาจจะปรับแก้นะครับหมูก็มีประมาณนี้เลยนะครับ สูงสุดเนี่ยเลเวล 29 เนาะ เลเวล 29 ก็คือ เลเวลของเรานะครับ หรือว่าเลเวลคอกนะครับแล้วก็ถัดมาครับเป็นอาหารนะ อาหารนี่เราต้องใช้ ทั้งเพชรเขียวนะครับ แล้วก็ทั้งทองเนาะนะครับ เดี๋ยวผมขออ่านก่อน รายละเอียดนมนะครับ การเลี้ยงหมูด้วยนม จะทำให้หมูมีน้ำหนักเพิ่มจากเดิม 3 กิโลทุกชั่วโมงนะครับทุกชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมขอดูอย่างอื่นก่อน เวย์โปรตีน อันนี้ก็คือทุกชั่วโมงเหมือนกัน พิซซ่าก็ทุกชั่วโมงนะครับ ไม่มีแบบทันทีนะครับ ไม่มีแบบทันทีเหมือนอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ อันนี้คือ ทุกชั่วโมงนะครับ เนี่ย10 กิโลคือ 1 ชั่วโมงเนี่ยน้ำหนักเราจะขึ้น 10 กิโล อันนี้สำหรับเวย์โปรตีนนะครับ15 เพชรเนาะขอเรียกว่า 15 เพชรละกันนะครับ เป็นเพชรเติม ส่วนอาหารอื่นๆก็ เพิ่มน้ำหนักเหมือนกันนะ แต่ว่า จะเพิ่มน้อยกว่านะครับ ในแต่ละวันจะทำให้หมูอิ่ม 2 ชั่วโมง เวย์โปรตีนเนี่ยจะอิ่ม 3 ชั่วโมง จะทำให้หมูมีน้ำหนักเพิ่มจากเดิม 10 กิโลกรัมทุก ชั่วโมง ในแต่ละวันจะทำให้หมูอิ่ม 3 ชั่วโมง คือ 3 ชั่วโมง หมูจะน้ำหนักเพิ่ม 30 กิโลใช่ไหม น้ำหนักเพิ่ม 30 กิโลนะครับ แล้วก็ เราก็ต้องกลับมาให้อีก 3 ชั่วโมง โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ในส่วนของพวกยานะครับมียาถ่ายด้วยนะฮะ เอาไว้แกล้งเพื่อนใช่ไหม เหมือนกันนะครับ ยาปรับยีน แต่ว่ายาปรับยีนเนี่ย จะมีโอกาส 50% นะครับ ยายืดอายุเนาะ ยารักษาโรคนะครับ ยาเร่งคลอดนะ น้ำยาเร่งโต น้ำยาบำรุงครรภ์โหเลเวล 99 เลยเหรอ น้ำยาชุบชีวิตก็เลเวล 99 นะครับ ก็ คงต้องเล่นอีกนานเนาะนะครับ ก็วัตถุดิบในการแปรรูปนะครับ ก็ถือว่าใช้เงินซื้อได้เนาะแล้วก็พวกทองแดงอะไรแบบนี้ใช้เพชรนะครับ ในส่วนของร้านค้าผ่านไปแล้วในส่วนของหมู ไม่มีนะครับ นี่คือ ฟาร์มของคุณยังไม่มีหมูอ๋ออันนี้คือให้อาหารกับ อาบน้ำหมูนะครับโอเคแล้วก็เราแตะตรงนี้ไม่ได้นะครับ ตรงส่วนของตัวละครเราอะครับ แล้วก็ แตะตรงยามเฝ้าก็ไม่ได้นะครับเนี่ยที่เดินไปเดินมาโอเค ตรงนี้จะเป็นบ้านหลังซ้ายนะครับจะเป็น โรงงานแปรรูปนะครับ เกลือเหรอ เดี๋ยวนะผมขอดู อ๋อโอเคสามารถซื้อได้นะครับแล้วก็ขวามือผมแตะไม่ได้นะครับ เรามีเงิน 3,000 นะครับ เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนตรงนี้มีเชิญเพื่อนนะครับมีโบนัสรายวันเนาะ ยังไม่เปิดนะครับ มีอัปเกรดบ้านอัปเกรดฟาร์ม นี่คอกหมู โอ้ราคาอัปเกรดก็คือ 10,000 เนาะ 10,000 ทองนะครับแต่ว่าผมแตะเลือกเป็น 10,000 ทองไม่ได้นะครับ แล้วก็ต่อไป มีจดหมายนะครับมีเพื่อนฟาร์มของเพื่อนมีเติมเงินมีซื้อเหรียญนะ ในส่วนของการตั้งค่าก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเคครับ ช็อปนะครับแล้วก็ซื้อหมู ตัวผู้1ขอหมูสดใสแล้วกันหมูสดใส ตัวผู้1แล้วก็ตัวเมีย1ครับเกมนี้ระวังการใช้เงินกับใช้เพชรด้วยนะครับเพราะว่า ยังไม่มีการแจกรายวันนะครับ โอเคแล้วก็หิวหมูหิวละ แล้วผมจะให้อันนี้แล้วกัน เดี๋ยวนะขอแตะดูก่อนตอนนี้หมู น้ำหนัก 2.5 กิโลกรัมราคาขาย 6.5 กิโลกรัม นะฮะคือเราอาจจะต้องเพิ่มน้ำหนักเป็น 6.5 กิโลเพื่อขายได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมให้อาหารก่อน ผมก็จะให้อาหารเป็นอันนี้เลยนะเวย์โปรตีนเลยนะครับ เพราะว่ามันยังเป็นเวอร์ชั่นเปิดทดสอบอยู่นะครับเราก็สามารถทดลองได้ ถ้าให้อาหารเราต้องมาให้ทางขวามือนะครับเนี่ยที่เป็นไอคอนแล้วก็ แตะนะครับ เดี๋ยวผมขอดู น้ำหนักหมูก่อน 2.5 จุด 6.5 ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวอีก1ชั่วโมงนะครับอีก1ชั่วโมงเนาะ น้ำยาเร่งโต ซื้อได้ไหมเนี่ย 3,500 โอ้โห คือ ทำอะไรไม่ได้นะครับเราต้องรอเนี่ยนะครับ 3,500 ระหว่างเรารอหมู น้ำหนักหมูเพิ่มนะครับ1ชั่วโมงเนาะตามที่ผมให้เวย์โปรตีนไปนะครับ เรามาดูในส่วนของ ระบบต่างๆครับการแนะนำเบื้องต้นของเกมนี้ก่อนนะครับ เรื่องแรกเนี่ยนะฮะ จะเห็นว่าหมูของผมมีจุกนมใช่ไหมครับ ทุกคนที่เคยเล่นมาก่อนเนี่ยก็คือ หมูยังเด็กอยู่ยังไม่โตนะครับแล้วก็ หมูจะโตเนี่ยนะฮะ ต้องใช้เวลา24ชั่วโมงนะครับ24ชั่วโมงนะครับคือ1วัน อย่างเช่นตอนนี้ เป็นเวลาประมาณ เกือบบ่าย 3:30นะครับก็เท่ากับว่า พรุ่งนี้บ่าย 3:30เนี่ยหมูผมจะโตเป็นผู้ใหญ่ในกรณีที่ผมไม่ใช้ยาเร่งนะครับเพราะว่า น้ำยาเร่งนะครับเนี่ยจะเห็นว่า มันขวดละ 3,500 นะครับ ซึ่ง แค่เราซื้อหมูแค่2ตัวเนี่ยเงินเราก็หมดแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ แล้วก็รางวัลล็อกอินรายวันเนี่ยก็ไม่มีนะครับ นะฮะ โอเคนะครับสำหรับเรื่องหมูโตเนาะใช้เวลา24ชั่วโมงนะครับ ถ้า ใครจะเร่งก็ต้องมี 3,500 แต่ว่าผมไม่มีนะครับ พอเราไม่มีเงินเนี่ยแล้วเงินหาจากไหนได้บ้างนะครับ เงินก็หาได้จากการอัพเวลนะครับอัพเวลของเราเนี่ยนะฮะก็จะได้เงินนะครับ เลี้ยงหมูหมูโตเนี่ยก็นำไปแปรรูปตรงนี้นะครับ นำไปแปรรูปเป็นผลผลิตมาขายได้นะครับแล้วก็ สามารถ ไปเก็บเหรียญในฟาร์มเพื่อนได้นะครับ แต่ว่าหมูเพื่อนต้องโตก่อนนะครับ โอเคแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวกจากกิจกรรมนะครับกิจกรรมการแจกในเกมซึ่ง ดูแล้วเนี่ยก็อาจจะมีนะครับโอเค แล้วก็ เราพูดถึงการอัพเวลแล้วได้เงินใช่ไหมแล้วก็การอัพเวลเนี่ยทำยังไงนะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะครับที่ผมเล่นมาเมื่อกี้ก็คือการ ให้อาหารหมูนะครับ นี่ แล้วก็การซื้อหมูนะครับพวกอะไรต่างๆระบบต่างๆผสมพันธุ์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็การจะให้อาหารนะครับก็คือทางขวามือนะครับล่างสุดจะมีให้อาหาร ซึ่งผมให้ไปละนะครับแล้วก็ฝักบัวก็คือการอาบน้ำหมูครับ นี่มีทั้งอาบน้ำหมูแล้วก็นวดหมูนะครับ นี่คืออาบน้ำหมูเนาะ แล้วก็นวดหมู ประมาณนี้นะครับสำหรับการให้อาหารหมู นวดหมูนะครับให้อาหารนะครับอาหารซื้อจากตรงนี้นะครับนี่ ตรง shop นะครับ shop แล้วก็ แตะแถบที่มันเป็นถุงอาหารนะครับนี่ มีให้ซื้อนะครับ แนะนำวางแผนดีๆนะครับ วางแผนดีๆก่อนนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ การขโมยหมู การขโมยหมูเนี่ยทำยังไงนะฮะ ก่อนอื่นเราต้องมีเงิน 3,500 ทองนะครับ ก็คือเหรียญตัว C นะสีทองนะฮะ แล้วก็ ใน1วันเนี่ยนะครับ เราสามารถขโมยได้แค่ 5 ครั้งนะครับ แล้วก็จะรีเซ็ตทุกเที่ยงคืน นะครับ รีเซ็ตทุกเที่ยงคืนนะครับ ถ้าขโมยสำเร็จนะครับ เราจะไม่เสียเงิน แต่ถ้าเราขโมยไม่สำเร็จเราจะเสีย 3,500 นะครับ 3,500 นะครับ แล้วก็ขโมยได้ทั้งหมด 5 ครั้งนะครับโอเค สรุปอีกทีนะครับ การขโมยหมูนะครับ เราขโมยได้วันละ 5 ครั้งนะครับ แล้วเราต้องมีเงิน 3,500 นะครับ 3,500 ทอง ประมาณนี้นะครับ ระบบจะรีเซ็ตทุกเที่ยงคืน ต่อไปนะครับ การวางยาถ่ายหมูนะฮะ ก็ ถ้าใครเคยเล่นเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ไปนะครับ ก็คล้ายๆกันเลยนะฮะ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขตรงที่ว่าถ้าเพื่อนเนี่ย ยังออนไลน์อยู่นะครับ คือยังเล่นอยู่เนี่ย อยู่หน้าจอเนี่ยปุ๊บเนี่ย เรา วางยาไม่ได้นะครับ อย่างน้อย 1 วันนะครับเนี่ยเราสามารถวางยาได้ 3 ครั้งนะครับ การวางยา 1 ครั้งนะฮะ น้ำหนักหมูจะลดไป 10 กิโลนะครับ ซื้อตรงนี้นะฮะนี่ยาถ่ายนะครับ15 เพชรเนาะ แต่ว่า เอาจริงๆนะสำหรับผมนะครับให้พูดจริงๆ ผมไม่วางนะ ถามว่าทำไมไม่วางนะครับ คือมันใช้เพชรเติมอะครับเนี่ยเพชรเขียวอะครับ แล้วอย่างที่เห็นคือเราเข้าเกมมาแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรแจกนะครับ ไม่มีอะไรแจกเลยนะ เรามีแค่ 300 เหรียญนะครับ 300 เพชร จะให้ไปวางยาเพื่อนสนุกสนุกเนี่ยนะครับ มันก็เสียดายเงินนะครับ เอาไปทดสอบอย่างอื่นดีกว่า โอเคนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ อันนี้สำคัญมาก เพื่อนในเกมนะครับ ฟังให้ดีนะ เพื่อนในเกมแอดไม่ได้นะครับ เพื่อนในเกมจะมาจากเพื่อนใน Facebook นะครับ ฟังอีกรอบนะครับ เพื่อนในเกมคือเป็นเพื่อนใน Facebook ของเรานะครับ ใครจะ อยากได้เพื่อนนะครับ เอาไว้ขโมยหมูไปแอดเขาในเฟซนะครับ แอดในเกมไม่ได้นะ แอดในเฟซนะครับ โอเค แล้วก็ระบบ สุดท้ายนะครับ ที่น่าจะ กำลังรอฟังกันอยู่ก็คือระบบผสมพันธุ์หมูนะครับ หมูจะต้องโตเต็มวัยก่อนนะครับ คือใช้เวลา 24 ชั่วโมง หมูให้โตเนี่ย ให้มันหายจากจุกนมครับ คือเราจะใช้ยาเร่งก็ได้ หรือว่ารอ 1 วันก็ได้ เนี่ย ให้มันหายจากจุกนมครับบนหัวเนาะ โอเค แล้วก็ เพื่อนนะครับอันนี้ การผสมพันธุ์เนี่ยผสมพันธุ์เองไม่ได้นะครับเราต้องผสมพันธุ์กับเพื่อนนะครับ เราต้องแอดเพื่อนก็คือแอดผ่าน Facebook นั่นแหละนะฮะจากนั้นนะครับ สมมติอันนี้หมูสดใสใช่ไหมตัวเมียนะครับ ผสมพันธุ์ได้ปุ๊บ เราต้องผสมพันธุ์กับตัวนี้นะครับหมูสดใสตัวผู้นะครับ หมูสดใสตัวผู้เท่านั้นนะครับ เราผสมกับหมูอ้วนดั้งเดิมไม่ได้นะครับ หมูอะไรนะ หินด่างก็ไม่ได้นะครับ ชื่อไหนคือชื่อนั้นเลยนะฮะ ผสมข้ามสายพันธุ์ไม่ได้นะครับโอเค แล้วก็ถ้าเราเนี่ยนะฮะ จะผสมอยากผสมพันธุ์หมูพันธุ์พิเศษนะครับ หรือว่าเราอยากได้พันธุ์หมูพันธุ์พิเศษเนี่ยเราต้องใช้น้ำยาปรับยีนได้นะครับ แต่นะครับแต่ก่อนนะครับก่อนเราจะผสมพันธุ์นะครับให้ใช้น้ำยาปรับยีน นะครับ นี่ น้ำยาปรับยีน20เพชรนะครับเขาเรียกว่า20เพชรละกันนะเพราะว่าเพชรเติมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่าเพชรเติมเพชรเติมกันหมดเนาะโอเค ขอใช้คำว่า20เพชรนะครับก่อนผสมพันธุ์ให้ใช้น้ำยากับหมูตัวเมียก่อนให้ใช้ก่อนนะครับ ใช้เสร็จ นะครับ ถ้ามันขึ้นว่าสำเร็จโอเคเราไปผสมพันธุ์ได้นะครับ แล้วก็ ใช้เวลาคลอดนะครับ6ชั่วโมงไม่ใช่คลอดดิ ประมาณว่า ท้องนะครับท้อง6ชั่วโมงแล้วก็เกิดนะฮะอันนี้คือไม่รวมน้ำยาเร่งคลอดนะครับ ถ้าน้ำยาเร่งคลอดก็ ไหน นี่ 2,500 นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ ผสมพันธุ์เสร็จคลอดเสร็จเนี่ยรอ6ชั่วโมงนะครับถึงจะผสมพันธุ์ได้โอเคสรุปอีกทีนะครับ ขอสรุปอีกทีละกันสำหรับระบบผสมพันธุ์หมูเนาะ ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆบ้างนะครับ แต่ก็พยายามเน้นในส่วนของเนื้อหาสำคัญนะครับ ให้มันมีแต่เนื้อๆนะครับไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่โอเคหมูจะต้องโตเต็มวัยก่อนนะครับหมูเพศเมีย การผสมพันธุ์นะครับเราต้องผสมพันธุ์สายพันธุ์เดียวกันเท่านั้นนะครับเนี่ย หมูสดใสก็ต้องหมูสดใสนะครับชื่อไหนชื่อนั้นนะครับ ผสมพันธุ์หมูตัวผู้ของเพื่อนนะครับ แล้วก็ ถ้าใครนะครับอยากได้หมูพันธุ์พิเศษ ให้ซื้อ น้ำยาปรับยีนก่อนแล้วก็ใช้กับตัวเมียก่อนนะครับเสร็จแล้วถ้ามันขึ้นว่าสำเร็จเนี่ยเราไปผสมพันธุ์ได้ครับแล้วก็6ชั่วโมงคลอดไม่รวมการใช้น้ำยานะครับโอเคแล้วก็ ผสมได้อีกก็คือ6ชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนกิจกรรมต่างๆเนี่ยหรือว่าใครเจอบั๊กต่างๆอย่างเช่น หมูไม่ขึ้นนะครับ หมูไม่ให้ซื้อนะฮะหมูโดนล็อกหมดหมูหายอะไรแบบนี้ ยังไงก็ลองลบเกมลงใหม่ดูนะครับ เนาะ สำหรับผมเนี่ยเข้าเกมครั้งแรกผมไม่เป็นนะครับแล้วก็ ยังไม่เจอบั๊กอะไรนะนอกจากว่า ตัวหนังสือมันเล็กไปเท่านั้นเองครับ ตรงนี้ก็น่าจะมีการปรับแก้ในส่วนของการเปิดทดสอบจริงนะครับ การเปิดจริงดีกว่าไม่ใช่เปิดทดสอบอีกโอเคครับ การเปิดจริง โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมรอ หมูโตก่อน แล้วเราก็มาอัดคลิปอีกทีนะครับ หรือว่ามันมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ โอเค แล้วเจอกันครับ